สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ อุ๊บวิริยะพูดแล้วหลังเห็นคลิปลุงพลล้อเลียน เรียกได้ว่าสังคมกำลังตั้งข้อสังเกต กรณีนายชัยพลวิภา หรือลุงพล กับนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ได้รับเชิญให้ร่วมขบวนแห่ พระสุวรรณแสน หลวงพ่อองค์แสน ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำ เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดสกลนคร โดยมีขบวนแห่อัญเชิญ พระสุวรรณแสน ไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหาร โดยลุงพลแต่งกายแบบขอมโบราณ ใส่เสื้อขาวด้านใน ส่วนศีรษะสวมมงกุฎสูง ทางด้านป้าแตน แต่งกายเป็นนางประทุมวดี ใส่เสื้อผ้าไทย สวมมงกุฎชฎา ตามแบบของเจ้าเมืองสกลนคร โบราณ เดินถวาย เครื่องสักการะ พระธาตุเชิงชุม ก่อนขบวนเริ่มเดิน ลุงพลได้ผ่อนคลาย โดยจำลองการเดินแบบที่พี่อุ๊บวิริยะ เคยสอนไว้ให้กลุ่มยูทูบเบอร์ได้ดู ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล โดยปรากฏเสียงยูทูบเบอร์ระบุว่า อย่าเดินแบบนี้ เดี๋ยวเหมือนคนนั้น กระทั่งชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความเห็น ว่าเป็นการล้อเลียนหรือไม่ ล่าสุด วันที่ 28 ธันวาคม 2563 พี่อุ๊บระบุว่า ตนได้ดูคลิปแล้ว ความรู้สึกสะเทือนใจ ดูแล้วก็นึกถึงตัวเองเลยว่า นี่มันเรานี่หว่า ก็รู้สึกว่าทำไมต้องเดินแบบนี้ แต่ก่อนเราเคยรักกันใช่ไหม แต่ตอนหลังเราก็ห่างกัน พอไม่รักกันแล้วทำแบบนี้ มันเท่ากับว่า ล้อเลียน เหยียดสภาพ เพศ บูลลี่กัน ซึ่งไม่สมควรที่จะทำ ถ้าเกิดสนิทสนมกันทำได้ เพราะว่าตนเป็นคนของประชาชน เป็นคนของสาธารณะ ทุกคนสามารถที่จะล้อเลียนได้ เพราะรายการต่างๆ เอาไปล้อเลียนกัน ก็ไม่โกรธ ไม่อะไร แต่พอมาเคสนี้ รู้สึกมันไม่ดีไม่งาม แล้วมันก็มีตัวแบบว่า นายว่า ขี้ข้าพลอย มีตัวสนับสนุนด้วย เอ๊ะ ใช่คนนั้น คนนี้หรือเปล่า คนนั้นก็คือนี่เอง เรื่องนี้สำคัญมาก การที่คุณเอาผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เป็นครู คุณมาล้อเลียน มาเหยียดสภาพเพศ คนไทยเขามีคำตอบให้ว่า มันไม่สมควร ทั่วโลกเขาก็ดู เขาก็เห็น ตนไม่ต้องพูดอะไร ก็อยู่นิ่งเฉยๆ สวยๆ ก็มีความสุข แต่ฝากเลยว่า การกระทำแบบนี้ สังคมเขาตัดสินเองว่า คุณมีวุฒิภาวะแค่ไหน มีความคิดแค่ไหน ต้องแยกแยะตรงนี้ เมื่อถามว่าได้มีโอกาสคุยอะไรกับลุงพลบ้างหรือไม่ พี่อุ๊บตอบว่า ไม่มีธุระจำเป็นอะไรที่จะต้องคุยกันแล้ว ไม่มีคำอธิบายหรือคำขอโทษจากทางเขา ก็ถือว่าเป็นส่งท้ายปีเก่าที่รู้สึกว่าได้ข้อคิด ได้บทเรียนอะไรหลายๆอย่าง การจะช่วยคนต่อไปนี้ เราต้องศึกษาและพิจารณาให้ดี อย่างครูชาไทยเป็นคนแรกที่ไปสอนเดินแบบให้เขา บินไปเงินส่วนตัวเลย เรียกว่าบินไปกกอก เหมือนไปบางกะปิ มีนบุรี แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ ที่แยกแยะอะไรดำ อะไรขาว อันไหนผิด อันไหนถูก ขณะเดียวกัน หมอปลากล่าวว่า ตนเห็นคลิปแล้ว เพราะมีคนส่งมาให้ดู จริงๆนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ตนมองว่าลุงพลกำลังทำตามใจยูทูบเบอร์หรือไม่ ทุกคนรู้ แม้จะไม่เอ่ยชื่อว่า เลียนแบบใคร แม้กระทั่งคลิปที่ป้าแตนมาอธิบาย คือการแก้ตัว แนะนำว่า ขอโทษจะดีกว่าที่จะมาแก้ตัว อีกอย่างพี่อุ๊บเขาเป็นคนของสาธารณชน เราอาจจะเลียนแบบได้ แต่สถานการณ์ปัจจุบันก็รู้อยู่ว่า พี่อุ๊บกับลุงพลไม่เหมือนเดิม ซึ่งทุกคนติดตามข่าว ก็รู้แล้วว่า แต่ถ้าวันนี้พี่อุ๊บกับลุงพลรักกันแบบวันแรกที่เจอ มันล้อเลียนกันได้ หมอปลากล่าวอีกว่า ตนบอกพี่อุ๊บอย่าคิดมากปล่อยวางเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว อยู่ในวงการนี้มานาน แต่เราก็รู้ว่า หัวใจคนมันไม่ใช่เหล็ก มันคือก้อนเนื้อ มีความรู้สึก มันมีอาการเจ็บปวด เราก็รู้ว่าพี่อุ๊บ แกคือเพศที่สาม จึงอยากจะฝากถึงลุงพลว่า อย่าทำอะไร ตามใจยูทูบเบอร์และฝากถึงยูทูบเบอร์ด้วยว่า อย่าเอาแต่ยอดวิว มันไม่ดีไม่งามเราต้องแนะนำในสิ่งที่ดี ไม่ใช่ ทำให้คนมาทะเลาะกัน นางสมพรหลาโพเปิดเผยว่าคลิปดังกล่าวเป็นงานบุญวันที่ 26 ถึง 27 ธันวาคม 2563 งานวัดพระธาตุเชิงชุมแต่งตัวเหมือนขอมโบราณ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองของจังหวัดสกลนคร ก่อนจะเป็นคลิปลุงพลเดิน และเต้นตามดนตรีอีสาน เมื่อถึงศาลาเห็นลุงพลเต้น และเดินโชว์อยู่ในศาลา เต้นสนุกสนาน ไม่ได้ล้อเลียนใคร เป็นช่วงพักระหว่างรอเรือมาถึง อย่างไรก็ตามมีคอมเมนต์ว่าลุงพลล้อเลียนพี่อุ๊บ ตนอยากชี้แจงว่า ลุงพลไม่ได้ล้อเลียนในคลิปมีเสียงยูทูบเบอร์ว่า ลุงอย่าเดินแบบนี้ เดี๋ยวเหมือนใครบางคน ยืนยันว่าคุยแบบสนุกสนาน ไม่ได้ล้อเลียน ส่วนประเด็นดราม่า ถ้าดูตามคลิปก็ไม่ได้เหยียดเพศ แต่เป็นอารมณ์สนุกสนาน ไม่ได้พูดไม่ดีกับพี่อุ๊บคนจะดีหรือมีคุณค่าไม่ได้ดูที่เพศ หรือดูที่วัย อยู่ที่ตัวของคนคนนั้น เรื่องที่พี่อุ๊บโพสต์ว่า น้ำลดตอผุด สำหรับตนมันก็คงจะจริง ถ้ามีเรื่องอะไร เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะแสดงออกมาจากลุงพล หรือพี่อุ๊บ ก็จะได้รู้ว่า แต่ละคนเป็นคนอย่างไร พี่อุ๊บอาจจะมองว่า ทำไมลุงทำแบบนี้แต่ในมุมมอง ลุงพลมองว่า ทำไมพี่อุ๊บคิดแบบนี้ หากดูจนจบคลิป จะรู้ว่า ลุงไม่ได้ทำล้อเลียน